ก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมกับช่องเต๋า cxc อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปก็อาจจะค่อนข้างเกือบอาทิตย์นะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะไม่ได้ทำคลิปเหรียญ จะไม่ได้ทำคลิป เหรียญวาระต่างๆครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารวมอันดับนะครับ ก็คือ เหรียญ2สีติดอันดับหายากนะครับ ก็คือสะสมด่วนนะครับ จะมีเหรียญ10วาระไหนสีไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยว เข้าไปดูในคลิปเลยนะครับ ก็คือ อาจจะมีเหรียญวาระพิเศษที่มีราคา1ล้านบาทนะครับทุกคนก็คือเหรียญ10เหรียญเดียว1ล้านบาท จะเป็นเหรียญ10ตัวไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับว่าจะมีวาระไหนอะไรยังไงพิเศษอะไรยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับทุกคน ก็ก่อนเข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเต๋า cxc ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันครับว่า จะมีเหรียญวาระไหนบ้างนะครับ ทุกคนก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ทุกคน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับทุกคน แล้วเจอกันครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ทุกคนก็คือปัจจุบันเนี่ยเหรียญ10 บาท 2 สีนะครับ ทุกคนเป็นที่นิยมสะสมกันมากนะครับ โดยมีการประกาศออกใช้เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 10 บาท โลหะ 2 สีเนี่ยในราชกิจจานุเบกษาครับเล่มที่ 61 นะครับทุกคน โดยที่วาระด้วยกันซึ่งในแต่วาระต่างๆ ก็จะมีราคาเนี่ยที่เล่นหากันแบบว่าเขาเรียกไงแตกต่างกันไปนะครับทุกคน ก็คือตามความนิยมของนักสะสมก็คือมันจะเป็นตามความนิยมของนักสะสม และจำนวนการผลิตของวาระนั้นๆ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าวาระที่เราตามหาอยู่นั้นน่ะจะหาสะสมได้ง่ายหรือว่ายากนะครับทุกคน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหรียญ10 บาท 2 สีในแต่ละวาระ ที่ได้จัดทำขึ้นในเนื่องโอกาสต่างๆ นั้นนะครับทุกคน จะมีการผลิตเนี่ยไม่เกิน 3 ล้านเหรียญนะครับทุกคน แต่ก็จะมีบางวาระนะครับที่มีจำนวนเนี่ยผลิตก็คือไม่เกิน 1 ล้านเหรียญนะครับทุกคน ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งวาระที่ได้กล่าวมานี้เองจะค่อนข้างหายากอยู่พอสมควรนะครับทุกคน และมีราคาที่ค่อนข้างเล่นกันหาสูงค่อนข้างที่จะแบบสูงกันอีกด้วยนะครับทุกคน เราเหรียญ12 สีนะที่ติดอันดับหายากเป็นที่นิยมของนักสะสม และมีราคาที่ค่อนข้างสูงจะประกอบด้วย เหรียญอะไรเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยครับทุกคน
A few moments later.
เหรียญ10 2สีที่มีจำนวนการผลิตเนี่ย ไม่เกิน 1 ล้านเหรียญนะครับ ประกอบด้วยวาระต่างๆ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยครับทุกคน เริ่มที่ ผลิต 1 ล้านเหรียญก่อนนะครับทุกคน โดยที่จะมีเหรียญ การประชุมผู้นำเศรษฐกิจ เอเปกครั้งที่ 11 นะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2546 นะครับทุกคนโดยที่เป็นเหรียญที่ 1 ที่เรานำเสนอขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูเหรียญที่ 2 กันบ้างครับ เหรียญที่2เนี่ยจะเป็นเหรียญพระชนมายุครบ 80 พรรษาเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปีพ.ศ. 2548 นะครับทุกคนโดยที่จะเป็นเหรียญอันดับที่ 2 ที่เรานำขึ้นมาเสนอให้ทุกคนได้รับดูและรับชมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อเหรียญอันดับที่ 3 กันเลยครับเป็นเหรียญพระชนมายุครบ 84 พรรษาเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปีพ.ศ. 2552 นะครับทุกคนโดยที่เหรียญอันดับที่ 2 จะเป็น 80 พรรษาใช่ไหมครับทุกคนโดยที่เหรียญเนี้ยเหรียญที่ 3 ก็คือจะครบ 84 พรรษานะครับโดยผลิตต่างปีกันนะครับทุกคน ต่างปีต่างพ.ศ.นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อเหรียญที่ 4 กันเลยครับทุกคนเหรียญที่ 4 ก็คือครบ 60 ปีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเกษตร กิจประจำปีพุทธศักราช 2554 นะครับทุกคนถ้าอ่านข้อมูลผิดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับเมื่อกี้ถึงเหรียญที่ 4 ใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเหรียญที่ 5 กันเลยครับทุกคนเหรียญที่ 5 ก็คือครบ 120 ปีกรมบัญชีกลางประจำปีพุทธศักราช 2554 นะครับทุกคนโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับทุกคน โดยที่เหรียญต่อไปเนี่ยครบรอบ 150 ปีวันประสูติเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ประจำปีพ.ศ.เนี่ยก็คือ 2555 นะครับทุกคนโดยที่เลข 5 เรียงกัน 3 ตัวก็คือ 2555 นะครับทุกคน โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปต่อ เหรียญสุดท้ายและท้ายสุดของ จำนวนผลิต 1 ล้านเหรียญเลยครับทุกคนก็คือครบรอบ 100 ปีกระทรวงคมนาคมประจำปีพุทธศักราช 2555 เหมือนกันนะครับทุกคนก็คือเลขท้ายเรียงกัน 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญ10 2 สีที่มีจำนวนผลิตไม่เกิน 1 ล้านเหรียญนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปต่อเหรียญที่ อันดับที่ 2 เลยครับก็คือจะเป็นเหรียญ10 2สีที่มีจำนวนผลิตไม่เกิน 2 ล้านเหรียญนะครับทุกคนเมื่อกี้คือ 1 ล้านแล้วเรามาต่อกันที่ 2 ล้านเลยครับทุกคนก็คือประกอบด้วยวาระต่างๆก็คือดังต่อไปนี้นะครับก็คือครบ 100 ปีโรงพยาบาลกลางประจำปีพุทธศักราช 2551 นะครับทุกคน โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวต่อกันเลยครับก็จะเป็นเหรียญต่อไปก็คือครบ 50 ปีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนา การเกษตรกิจประจำปีพ.ศ. 2544 นะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับไปต่อกันต่อเลยครับทุกคนแล้วก็เหรียญต่อไปฉลองพระชนมายุครบ80พรรษาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอประจำปีพ.ศ. 2546 นะครับทุกคน ก็สำหรับข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับแล้วไปต่ออันดับต่อไปเลยครับทุกคน อันดับสุดเกือบจะสุดท้ายนะครับก็คือครบ90ปีธนาคารออมสินประจำปีพ.ศ. 2546 นะครับทุกคน แล้วก็มีอันดับต่อไปครบ70ปีราช บัณฑิตสถานประจำปีพ.ศ. 2547 นะครับทุกคน ก็ ที่พูดมาก็คือทั้งหมดจำนวนผลิตเนี่ย2ล้านเหรียญนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อ เหรียญสุดท้ายที่มีที่นิยม2ล้านเหรียญกันบ้างที่ผลิต2ล้านเหรียญกันนะครับทุกคนก็คือครบ100ปีกรมศิลปากรประจำปีพ.ศ. 2554 นะครับทุกคนโอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับเหรียญที่อันดับที่2ที่ผลิตมา2ล้านเหรียญนะครับก็คือ
A few moments later.
เดี๋ยวเราไปต่ออันดับที่3กันบ้างนะครับทุกคนอันดับที่3ก็คือ ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับก็จะเป็น เหรียญที่ประกอบด้วยวาระดังนี้นะครับทุกคนก็คือฉลองสิริราชสมบัติครบ50ปีกาญจนาภิเษกรัชกาลที่9นะครับประจำปี พุทธศักราช2539นะครับโดยที่มันจะมีแค่2เหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งก็คือครบ100ปีธนาคารไทยแห่งแรกพ.ศ. 2549นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเหรียญทั้งหมดที่ผมไล่เรียงมานะครับก็คือเป็นที่นิยมค่อนข้างที่จะนิยมในนักที่สะสมเหรียญแล้วก็นักที่เล่นหาเหรียญกันนะครับทุกคนก็จะอยู่ในกลุ่ม ประมาณนี้นะครับก็คือจากรายละเอียดข้างต้นที่ได้กล่าวขึ้นมานั้นแสดงให้เห็นว่ายังมีเหรียญ10บาท2สีอีกจำนวนหลายวาระนะครับที่มีจำนวนการผลิตที่น้อยและเริ่มที่จะหายากขึ้นในทุกๆวันนะครับทุกคนและในบางวาระเนี่ยที่จำนวนการผลิตสูงแต่ค่อนข้างที่จะหายากนั้นก็เพราะว่าบางวาระเป็นที่นิยมเก็บสะสมและ บางวาระก็เป็นที่นิยมนำไปบูชาด้วยเช่นกันนะครับทุกคน โดยที่ผมก็ รายละเอียดข้อมูลจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเหล่า FC เหล่าคนดูที่เข้ามาดูเข้ามาชมด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาดูได้นะครับทุกคน ก็ จบไปแล้วครับสำหรับเหรียญที่ผมนำที่ จบไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญที่ผมนำมาให้ดูนะครับทุกคน แล้ว EP หน้าคอนเทนต์หน้าผมจะไปทำอะไร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเต๋าcxc ด้วยนะครับแล้ว EP หน้าผมจะไปทำเหรียญอะไรไปทำคอนเทนต์อะไรก็ ฝากกดติดตาม ฝากเอา มือจิ้มที่ผู้ติดตาม ฝากเอาตีนทุกคนปัดที่การแชร์ให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับทุกคนก็ ลืมไม่ได้เลยสำหรับขอบคุณคนดูทุกๆคนที่เข้ามาดูและเข้ามาติดตามครับ ผมจะบอกเสมอเกือบทุกๆคลิปว่า ถ้าไม่มีคนดูหรือคนติดตามผมในทุกวันนี้นะครับ ก็จะไม่มีช่องเต๋า cxc ในทุกๆวันนี้เหมือนกันครับทุกคน ก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกๆคนจากใจ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของเต๋า cxc ด้วยนะครับ หรือคนที่เข้ามาใหม่ชอบแนวทางคอนเทนต์อะไร อยากให้ผมไปทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ หรือมีข้อมูลอะไรอื่นๆ ที่เกี่ยวกับเหรียญที่อยากให้ผมนำเสนอ หรือข้อมูลผิดพลาดอะไรอยากเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาก็คือเป็นเหรียญ ที่ค่อนข้างที่จะนิยมกันสูงนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทวาระ2สีนะครับทุกคน ก็โอเคครับ ก็ เท่านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับ เพราะผมเต๋า cxc ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับ ผมเต๋า cxc แล้วเจอกันครับทุกคน